เป็นรองพื้นที่ drop จังขอมเข้าสำหรับรองพื้นพี่อายตานะทุกคน Get Skin เห็นชัดเจนเลย เนื้อรองพื้นคุณแม่คือเข้มข้นมาก เกลี่ยได้ไกลมาก บีบมา2กระจับสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย เป็นรองพื้นที่ไม่ต้องทาสกินแคร์เยอะ เพราะตัวเนี้ยเขาใส่สารตัวเนี้ยเขาใส่สกินแคร์มาแน่นจุกตอนนี้เวลาประมาณบ่ายและ8 โมง <laughs> ดูเห็นไหม เป็นการลงรองพื้นที่ง่ายๆ เบาๆ สบายๆ แค่3ปั๊มอะแล้วเกลี่ยได้ไกลทั่วหน้ามาก บิวการปกปิดได้นะทุกคน ใช้ร่วมกับกันแดดแล้วไม่เป็นไม่ได้ตีกันอะผิวเราใช้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่ใช้นิ้วมือลงอย่างเดียวเลย ได้ใช้เป็นสี05 ชอบ finish เขาอะมันดูแบบฉ่ำๆ glow glow ดีอะเป็นดูแบบเป็นงานผิวสุขภาพดี ไม่ได้ glow เยิ้มอะไรนะ มันแค่เป็นแบบเป็น glow ที่แบบผิวสุขภาพดีเหมือนดื่มน้ำมา10 ลิตร ปกปิดร้อยขั้นพื้นฐานทำได้ดีอะทุกคนดู แต่ชอบนี่เห็นไหมผิวยังดูเป็นผิวเหมือนดูสุขภาพดีอะเป็นรองพื้นกู้ผิวจริงๆอะทาปุ๊บผิวดีปั๊บเลยอะพอ texture อะไรมันแบบเห็นปะความ glow ความอะไรของผิวมันทำให้ผิวดูแบบดู glow สุขภาพดี แก้ขัดได้เลยสำหรับใครที่ผิวพังผิวอะไร แล้วอยากได้ผิวสุขภาพดีก็ใช้รองพื้นตัวนี้ ถ้าอยากได้ผลต่อเนื่องต้องบำรุงให้เข้มข้นแล้วก็รองพื้นตัวนี้ใช้ยาวๆน่าจะเห็นผลเพราะว่าเขามีส่วนผสมของสกินแคร์8 โมง8 โมงว่ะตอนนี้เวลา8 โมง 10นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนคืนก็วันนี้จะออกจากบ้านด้วยลิปอายตา ชอบสีนี้ฉ่ำหอมหวานอร่อย สีแน่นสีชัดแกวันนี้สีปากชัดมาก sugar cane ทุกคน ออกจากบ้านได้หน้าตั้งมากแล้วปากแดงมากคุณนา จะบ้า บ่ายโมง 40ฉ่ำ หน่อยๆ
คำว่าศาสตร์เหมือนวิทยาศาสตร์
ก็เป็นศาสตร์
คณิตศาสตร์
ศาสตร์เป็นศิลป์
แต่เรียกว่าศาสตร์
ศาสตร์แปลว่าความรู้ ใช่ความรู้
เป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง
ก็ถือว่าเลิศเลยล่ะ
กลับมาแล้วจ้ะทุกคนตอนนี้เวลา4 ทุ่มนะทุกคน ผิวหน้าก็จะประมาณนี้ปากเปิกอะไรคือแบบหายไปหมดแล้ว ก็ตามธรรมเนียมเนาะเดี๋ยวจะมาลบให้ดูว่าน้องยังอยู่หรือเปล่าวันนี้ซับหน้าไปเยอะมาก เพราะว่าต้องบอกว่ารองพื้นพี่อายตาค่อนข้างเหมือนสกินแคร์เข้มข้น มันก็เลยแบบมีการเยิ้มระหว่างวันแล้วเราไม่ได้เซ็ตด้วยแป้งหลงเหลือมาประมาณแท้แดจากเมื่อเช้านะเช็ดเลยข้างหนึ่งแต่ดูงานโดยรวมผิวสวย ไม่ได้ fresh เท่าช่วงแรก แต่ก็ไม่ได้หลุดหายตายจากจนเหมือนแบบไม่ได้แต่งหน้าอ่ะความมันอะไรเงี้ยคือรองพื้นคือหลักฐานว่าน้องยังอยู่นะทุกคน ต่อไปก็คือ drop มากน้อยแค่ไหน จะลงให้ดูกันสดๆ น้อง drop มากไหม ก็อันนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูเลยนะว่าอันนี้คือลงใหม่ๆ ผิวจะได้ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เต็มสูบไปทุกคนอาจจะลงแค่หน้าแก้มอะไรเงี้ยให้เห็นความต่างเฉยๆว่าสองด้านมันต่างกันยังเรื่องสีนะ ส่วนตัวเต้รู้สึกว่ารองพื้นแพ้ตาเนี่ยแอบขาวกับผิวเต้นิดนึง แต่เป็นขาวที่รับได้ เนื้อรองพื้นแนบผิวสวย Drop ไหม ดู อันนี้คือลงใหม่ๆ และอันนี้คือผ่านมาทั้งวันแล้ว ทุกคนว่ามัน drop หรือเปล่า อ่ะให้ดูชัดๆลงใหม่ๆมันก็จะ matte กลืนไปกับผิว ความรู้สึกเราอ่ะไม่ได้ drop จนแบบวู้ทำไมแบบ drop จังของเข้า เป็นรองพื้นที่ drop มากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะทุกคน ดูดิ เป็นผิวแบบเนี้ย เออสำหรับเรานะ ถ้าไม่ได้สังเกตผิวไม่ได้จับผิดอะไรขนาดนั้นนะน้องก็ drop แต่ว่าไม่ได้ drop จนสังเกตได้ทุกคน มันต้องจับผิดมันถึงสังเกตได้ อยากให้เต้ Weartest อะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทุกคนแล้วไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย วันนี้ต้องลาไปก่อนกับรองพื้นพี่อายตา Get Skin นะทุกคน ใครไม่ลองก็ไปลองบ๊ายบาย
Big, big, butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, butt, big, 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 butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, big, butt, two, big, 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 butt, big.